หลังจากที่สถานการณ์ชายแดนไทยกับกัมพูชาเริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ จากการที่ฝั่งกัมพูชาใช้ปืนใหญ่และจรวดยิงข้ามแดนเข้ามา ฝ่ายไทยก็ไม่อยู่เฉย ล่าสุดกองทัพบกสั่งเดินเครื่องเต็มสูบ เปิดปฏิบัติการตอบโต้ทางทหารทันที จุดเริ่มต้นความเดือด ฝั่งกัมพูชาเริ่มใช้ปืนใหญ่ยิงเข้ามาในฝั่งไทย รวมถึงมีความเคลื่อนไหวของอาวุธหนักอย่าง PHL03 RM70 และ BM21 ทำให้ไทยต้องตัดสินใจใช้กำลังตอบโต้ ปฏิบัติการของฝั่งไทย กองทัพอากาศไทยส่ง F16 จำนวน 4 ลำออกบินปฏิบัติภารกิจทิ้งระเบิดใส่ฐานทหารกัมพูชา รอบพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม และปราสาทตาควาย ภารกิจสำเร็จลุล่วง และนักบินกลับถึงฐานอย่างปลอดภัย ความเคลื่อนไหวแบบล่าสุดแบบไทม์ไลน์ เวลา 16:40 น.กองทัพภาค 2 รายงานว่ามีการสู้รบตึงเครียดเกิดขึ้นใน 7 จุด ช่องบก ภูถี ปราสาทโดนตวน ช่องตาเท่า เขาพระวิหาร ช่องจอม ตาควาย ตาเมือนธม ภูมะเขือ ช่องอ่านม้า พร้อมเปิดเผยว่าฝ่ายเขมรมีพลซุ่มยิงจากเขาพระวิหาร และเริ่มเคลื่อนรถถังเข้าใกล้ปราสาทตาควายเพียง 2 กิโลเมตร ขณะเดียวกัน ฝ่ายเขมรสูญเสียอย่างหนักที่ภูผี เวลา 17:30 น.มีรายงานว่าจรวดจากฝั่งกัมพูชาตกลงในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษทำให้ประชาชนเสียชีวิต 1 รายและบาดเจ็บอีก 1 ราย เวลา 20:30 น.โฆษกกองทัพไทยแถลงสถานการณ์สรุปว่า พลเรือนไทยเสียชีวิตแล้ว 14 ราย ทหารเสียชีวิต 8 นาย ผลการปฏิบัติของฝ่ายไทย ฝ่ายไทยสามารถควบคุมพื้นที่แนวเส้น1 ต่อ 50,000 ได้สำเร็จ บริเวณช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่ที่กัมพูชายังพยายามรุกล้ำ ช่องตาเท่า หน้าเขาพระวิหาร ภูมะเขือ ช่องจอม ตาควาย ปราสาทตาเมือน โดยฝ่ายกัมพูชายังใช้การยิงแบบไม่เป็นไปตามหลักสากล และอาจตั้งใจสร้างความเสียหายสูงสุดก่อนการเจรจา เวทีเจรจาและความเคลื่อนไหวทางการทูต รัฐบาลไทยยืนยันไม่ยอมรับแผนที่1 ต่อ 200,000 และยึดแนวอธิปไตยตามแผนที่1 ต่อ 50,000 มาโดยตลอด ผู้นำไทยและกัมพูชาเตรียมบินไปเจรจาที่มาเลเซียในวันพรุ่งนี้ ประธานาธิบดีสหรัฐและหลายประเทศเสนอตัวเป็นคนกลางในการหาทางยุติความขัดแย้ง บทสรุป สถานการณ์ยังไม่นิ่ง และยังมีโอกาสเกิดการปะทะเพิ่มเติมตลอดเวลา แม้จะมีความพยายามจากนานาชาติในการไกล่เกลี่ย แต่ไทยก็ยังยืนยันในหลักอธิปไตยเต็มร้อย ไม่มีการยอมลดแนวชายแดนแม้แต่นิ้วเดียว